ตกตะโกน เช้าตรู่ แตง ตก
ตก
แตก แต่งงาน ไก่โต้ง
ถาก
ถากถาย
ถากถาง
ถากถาง ถ่ายภาพ คอเข้าถ้ำ
เถียง
เถียงกัน
เงิน
เงินทอน ทอ องอ ทอน
ไม้เอก
เอก
ท่อง
ท่อง ท่องเที่ยว
ทัก
ทักทาย ท่าน้ำ หัด
หออย
หอย หอยทาก ทออำทำ
ทออำ
ทออำทำ
คำ
คออำคำ ทออายอ ถอย
อืม ทออาทาทายอทาย
ทออาทายอทาน ทาย
คำ
คำทาย ทอ ท่อง ทออา
ยอทายไม่โท
ยอทายโท ท่าย
ท้ายห้อง
ทา ท้ายห้อง ทอ
ทีม
ทีมฟุตบอล
ทุ่ง
ทุ่งนา ดาวเทียม
แท้ง
แท็งก์น้ำ เสา เสาธง
นัด
นัดหมาย นาที นั่ง นั่งนิ่ง